มหัศจรรย์กรรมฐานแก้เคราะห์ก่อบุญหนุนชีวิต ตอนเป็นกรรมเพราะผู้ทำมีเจตนา โดยหลวงพ่อจรัญ ฐิตธมฺโม เจตนาก็ได้แก่ความตั้งใจ ความจงใจ ความรับรู้ ซึ่งแบ่งออกเป็น3อย่างคือ 1. ปุพพเจตนา เจตนาก่อนทำ 2. มุญจนะเจตนา เจตนาขณะที่ทำ 3. อาปาราปรเจตนา คือเจตนาเมื่อได้ทำไปแล้ว การกระทำโดยที่มีเจตนาเกิดขึ้นในตอนใดตอนหนึ่ง ถือว่าเป็นกรรมทั้งสิ้น ส่วนการกระทำที่ไม่มีเจตนา คือใจไม่ได้สั่งให้ทำ ไม่จัดว่าเป็นกรรม เช่น คนเจ็บซึ่งมีไข้สูง เกิดเพ้อคลั่ง แม้จะพูดคำหยาบออกมา หรือเอามือเอาเท้าไปถูกใครเข้าก็ไม่เป็นกรรม ในทางวินัยก็ยกเว้นให้พระที่วิกลจริต ซึ่งล่วงเกินสิกขาวินัยไม่ต้องอาบัติ เพราะทำไปโดยไม่รู้ตัว